Baby, I want you to know.
สำหรับวันนี้ก็พบกับลุงเกียงอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาดูการอัปเดตอีกแล้วครับ อีก อีกแล้ว อัปเดตอีกแล้วครับผมกับเพื่อนคนนี้ครับกับคุณประจักษ์นะ อีกแล้วครับ อัปเดตอีกแล้ว อัปเดตยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ไป นี่ครับ อัปเดตนะครับ พี่แกอัปเดตตลอดเลยนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้กำลังต่อ ต่อสายพ่วงไปในบ้านนะครับ มาดูที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เครื่อง เครื่องของแกนะครับ มีตัว สปิชชิ่งนะ ต่อเพราะว่าเขาบอกเขาเคยเปิดปุ๊บแล้วแบตหมดหม้อเลยฮะ ไฟหมดหม้อนะครับ ตอนนี้ยังไม่เตรียมการเอาเอาไปก่อน สายยังไม่ต่อนะ นี่เลยนะครับ นี่เตรียมพร้อมปลั๊กไฟพร้อมนะครับ นะ สั่นๆหน่อยนะครับผมเป็นมือถือนะ ไม่มีการสั่นนะครับ นี่ต่อนะครับ อันนี้เสียงนะ จากเครื่องเสียงมานี่เลยครับ นี่ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับกำลังจะ on air นะ นี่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 นะครับ มีตัวแปลงด้วยนะ ไม่ไม่ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวเราไปถามรายละเอียดของเขาดูดูอีกทีนี่มีไลฟ์สดด้วยนะดูลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไลฟ์สดแน่
นะ โดนไลฟ์สดแน่ ใครใครพลาดเมาเหล้านะ โดนไลฟ์สดออกอากาศแน่นะครับผม นี่นี่เจ้าของเขาไปดูเช็คความพร้อมนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณพี่
ครับครับ
ถามถามถามหน่อย มันต่อเข้ากับรถยนต์ได้เหรอ
เอาได้ครับ
ได้ไง
ได้ได้ได้
มันเป็นระบบอะไรยังไงเนี่ย
ก็ใช้มิกต่อเข้าปีแค่นั้นเองครับ
ใช้มิกต่อเข้าปีปีรถรถรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ปีเป่าคุย
อ๋อ ปีบอกคุย
อ๋อ
คนละเรื่อง อันนี้มันยังไงครับเนี่ย
ก็อันนี้ก็เร่งไม้ไงไม้นี้ก็
อ๋อเร่งเร่งใหม่เร่งไป อันนี้เก็บเก่าหรืออะไรครับเนี่ย หรือว่าขุดของเก่ามา
เข้ามาใช้
อ๋อขุดของเก่านะครับสำหรับไลฟ์สดเนาะ ก็คือไม่มีปัญหากับเรื่องเสียง
ใช่ใช่
แค่นี้ก็เล่นได้เลย อ๋อ นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็จะเป็นคาราโอเกะโปรแกรมของเขา กำลังกำลังจะเล่นกำลังจะเล่นนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเขาดู เขาบอกไม่มีปัญหากับการร้องเพลงการเล่นไมค์นะครับ ด้านล่างก็จะมีไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับสัญญาณเสียงของเขานะครับผม เออ เข้าท่านะแหมขับใจเล่นซะด้วย เดี๋ยวมาดูคุณพี่เขาต่ออีกทีนึง ยังไงครับเนี่ย
อันนี้เร่งครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
ฮะ
เร่งหน่อยเดียวพอวะ
โอ้โหสายให้ระยะหมดเลย อ๋อต่ออย่างนี้เองเหรอ อ๋อลุง ลุงเกียงก็ไม่รู้นะครับเขาต่อกันอย่างนี้นะ ทำไปเล่นไปเนี่ย รุ่นนี้มี push start ด้วย ตาโทษ <laughs> แม่ รุ่นนี้มี push start ด้วย อ๋อเป็นเครื่องเสียงอย่างนี้แต่ว่า เข้ากับปีตัวนี้ ยี่ห้ออะไรดูกันเองนะ ลุงเกียง ภาษาอังกฤษก็ยังว่านะอืม ภาษาไทยได้นิดหน่อยลุงลุงเกียงอะ ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เนี่ยต่อเข้าอ๋อสายสายเส้นนี้ มาต่อเข้ากับตรงนี้ อ๋อโหสายให้ระยะหมดเลย เอาเอาเอาว่าว่ากันไป นะครับ มาต่อเข้าต่อเข้า ครับผม อ่ะตอนนี้ก็เป็นการต่อสาย
ใช้ไม่ได้ว่ะตัวนี้
สายใช้ไม่ได้ อะไร What the fuck เห็นไหม
ต้องมาเสียบตรงนี้แทน
เออ คอมมันก็ดังแต่สายใช้ไม่ได้ ประธานโทษขุดมาจากไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ดังเฮ้ย
ไม่ดัง
ยังไงวะ
อ้าว
หายแล้ว เฮ้ยว่าต่อถูกไหมวะ
เมื่อเมื่อกี้เป็นยังไงนะเป็นอะไรนะไม่ดัง
ไม่ดัง
เฮ้ย อ้าวแล้ว
ต้องไม่ได้ไหว้ครูกันยังว่าเปล่าวะ
มันไม่ได้ไหว้ครู <laughs> มันต้องไหว้ครูมาจัดเลยสามขวด นะ เอาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวทางทีมช่างนะกำลังจัด นะครับว่ามันยังไง การละเล่นนะครับมันก็ต้องมีบ้างนะ ช็อตบ้างอะไรบ้าง <laughs>
ใช่ปะ
อ้าว
ใช่ไหม
ถามลุงเกียงลุงเกียงจะรู้ไหมว่าใช่หรือเปล่า
กูก็ไม่รู้
ตายแล้ว อันนี้แบบมั่วๆไปเลยนะ
มั่วๆแต่เสียบมั่วเลยครับเนี่ยจะช็อตก็คือไหม้เลยครับ
ทอดก็คือไม่เลย เอาแบบดีๆดิ
ตัวนี้ไม่น่าจะใช่ว่ะ
ไม่น่าใช่
ต้องมาฝั่งนี้
เอาอะเอาอะเอาออกอะ
ออกตัวนี้ป่าวะ
ออกนี่อันนี้ พี ดี เอ เนี่ย
ออกป่าวะ
ไหนเรามีมีเขียนว่าเอาออกออกไหมแล้ว
อันนี้เข้าอันนี้ออก
เออ
น่าจะใช่
ต้องให้ถึงมือลุงเกียงอีกแล้ว
เสียงไม่ไปได้ไง งง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ถึงมือลุงเกียงแล้ว ต้องต้องให้ถึงมือลุงเกียงอีกแล้ว แหมจริงๆเลย เนี่ยใส่อย่างเงี้ย อินอินเข้าเอาออก
อ่า
เข้าใจป่ะเหลืองแดงซ้ายขวาหน้าหลัง นะ
ควรไปซื้อสายให้ให้ด้วย
ควรไปซื้อสายด้วยสายอย่างนี้ <laughs> มันไม่ดีแล้วนะแดงขาวเข้าใจไหมแดงคือ R ขาวคือ L นะซ้ายขวาหน้าหลัง นะครับ นี่ยากตรงไหน อ่า ดูนะ ดูนะปรับเข้าไป พร้อม
แจร่วง
ครับ <laughs> ต้องต้องให้ถึงมือลุงเกียง ตายแล้ว